กลับเข้ามาสู่ช่วงที่3ของรายการ Vintage Hit Song นะฮะ นะช่วงที่แล้วเนี่ย อุบาสิกาคนหนึ่งนะชื่อว่าสุ บัพพา นะมีความเลื่อมใสแบบงมงายนะคิดว่าถวายเมถุนให้กับพระเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นการทำทานอันเลิศเลยนะ ซึ่งพอเจอพระรูปหนึ่งแล้วเนี่ยนะนางได้บอกว่า นิมนต์มาเสพเมถุนธรรมกันเถิดเจ้าค่ะ นะ อย่าเลยน้องหญิงเรื่องนี้ไม่สมควรนะพระตอบ นิมนต์เถิดเจ้าค่ะนิมนต์เสียดสีที่สะดึง ทำอย่างนี้ท่านไม่ต้องอาบัติ นะ ท่านภิกษุได้ทำอย่างนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่าพระผู้มี พระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ต้องอาบัติ สังฆาทิเลสทิเศษ นะสังฆาทิเศษ เดี๋ยว ขออภัยจริงนะ แหมศัพท์เกี่ยวกับธรรมะพูด บาลีแล้วนี่รู้สึกร้อนๆยังไงไม่รู้นะอ่านไม่ค่อยจะรู้เรื่อง <laughs> ขออภัยนะ เดี๋ยวช่วงหน้าครับ มีพระวินัยปิฎก นะตัวอย่าง มีคล้ายๆกันอย่างนี้นะแล้วจะเรื่องราวจะเป็นยังไง นะพักสักครู่ครับ